English, they don't really like foreigners and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English.
ผู้หญิงคนไทยไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าชาวต่างชาติก็จะพูดภาษาไทยเอง
To be the biggest load of rubbish that I've heard all day. Firstly, why are you comparing women? Why are you bringing Thai women into a comparison with Filipino women? Two totally different countries. Secondly, you're generalizing an entire race of women based on what? What are you basing that on? Saying that Thai women are transactional and that they don't make good wives, they're just uh, girlfriend material, they're not good enough. Like, Thai women deserve respect. They're very kind, very caring, very considerate. Like, they make great friends, great girlfriends, no doubt great wives. I can't comment because I've not had a wife yet. But I know there's a lot of men here who are happily married, settled down with children, living a great, happy life. So I just want to say, stay in your own lane. If you're in the Philippines, you just promote the Philippines, but don't try and drag Thai women down to try and make yourself look better when Thai women deserve as much respect as anyone in the world. U K, America, anywhere. It doesn't matter. And if I was to pick a side, not that I am picking a side, but if I was, I am Team Thailand.
รวมทุกคนในประเทศไทยไปได้อย่างไร มันแล้วแต่คนหรือเปล่า พี่ไม่เชื่อว่าพี่ยังต้องพูดคำเนี้ยนะฮะแล้วขออนุญาตพูดต่อในเรื่องของภาษาอังกฤษได้ไหม ที่คุณบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงฟิลิปปินส์เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วคือคุณอยู่กับคนไทยเลยคือฟังเขาไม่รู้เรื่อง คือขออนุญาตเลยนะฮะถึงมันอาจจะจริงก็ได้ว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษสู้คนฟิลิปปินส์ไม่ได้ประเด็นเพราะอะไรรู้ไหมขออนุญาตเลยนะฮะคนไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
English, they don't really like foreigners and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English.
ผู้หญิงคนไทยไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าชาวต่างชาติก็จะพูดภาษาไทยเอง
Thailand is your girlfriend, but Philippines is your wife. Guys like to go to Thailand because of their good food and fast women. But Tigers don't speak English, they don't really like foreigners, and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English. We love foreigners and we're relational. Filipinos are going to treat you like a king and make you very happy. You can date Thailand, but you're going to marry the Philippines.
เนื้อในคลิปเธอบอก
อ่าได้ฟังคลิปกันหมดเลยนะคะ ทุกคนสำหรับสาวฟิลิปปินส์ที่พูดถึงคนไทย ผู้หญิงไทยเรานะคะ โดยการดูถูกนี่แหละค่ะเนาะก็มันไม่มันไม่เหมือนกันทุกคนหรอกค่ะเนาะเพราะประเทศไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ฟิลิปปินส์ก็เป็นเมืองขึ้นของอเมริกาก็สามารถพูดภาษาฝรั่งพูดอังกฤษได้นั่นแหละค่ะเนาะหลายๆประเทศที่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศของคนต่างชาติก็จะพูดภาษาพื้นพื้นพื้นบ้านของชาติที่เขามาเป็น มาเอาเขาเรียกอะไร มาเอาประเทศนั้นๆเป็นเมืองขึ้นนะคะ อย่างสมมุติลาวตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสก็จะพูดภาษาฝรั่งเศสได้ ฟิลิปปินส์ตกเป็นเมืองขึ้นของอเมริกา ก็จะพูดอังกฤษได้นะคะ หรือใครที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษก็จะพูดอังกฤษได้นั่นแหละค่ะ นั่นคือความจริง ส่วนคนไทยเราเรามีภาษาของเรา เพราะเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็มีฝรั่งมาตอบแทนคนไทยนะคะ ก็ขอบคุณฝรั่งนะคะ ที่เข้ามาตอบแทนคนไทยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขามองไม่เห็น เขาเรียกอะไร เขามองเห็นในสิ่งที่สาวฟิลิปปินส์พูดอาจจะไม่ครบถ้วน หรือดูถูกคนไทยเกินไปนั่นแหละค่ะ ฝรั่งจึงออกมาตอบแทนเนาะ ก็ขอบคุณน้ำใจฝรั่งที่รักคนไทยรักประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็ฝากถึงสาวฟิลิปปินส์ด้วยแล้วกันเนาะ อย่าเหยียบหรือดูถูกคนอื่นว่าด้อยค่ากว่าตัวเอง ยกตนข่มท่านนั่นแหละค่ะเนาะ อาจจะมีหลายคนที่เขาเก่งกว่าคุณก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็อยากให้สาวฟิลิปปินส์มอง มอง มองถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะ เรามีภาษาของเรา เราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เราจึงพูดภาษาไทย จนกระทั่งประเทศไทยเราได้รับวัฒนธรรมจากต่างชาตินั่นแหละค่ะ ก็ในหลวงก็เลยมีการตั้งโรงเรียนที่จะสอนภาษาให้กับคนไทยหลังจากเลิกทาสนั่นแหละค่ะเนาะ ก็มีการตั้งโรงเรียนสอนภาษาเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ คนไทยเราก็ได้เริ่มเรียนภาษานะคะ จาก จากลูกนะคะ เขาเรียกอะไรนะ อ่ะ ต่อๆกันมานั่นแหละค่ะ จนปัจจุบันนี้คนไทยเราสามัญชนธรรมดานี่ก็สามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุ๊ยสารพัดประเทศนั่นแหละค่ะ คนไทยพูดได้หมดทุก ทุกภาษานะคะ แต่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดได้นั่นแหละค่ะเนาะ แต่ปัจจุบันก็มีการผลักดันให้คนไทยได้ร่ำเรียนภาษาอื่นๆมากขึ้นนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่าคนไทยเราจะชอบภาษาไหนมากกว่ากันนั่นแหละค่ะ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยเราสามารถพูดได้ทุกภาษา แต่ว่าไม่ใช่คนเดียวพูดได้หลายภาษานะคะ บางคนก็อาจพูดได้หลายภาษา แต่เชื่อเลยว่าประเทศไทยมีคนที่พูดได้หลายภาษานะคะ ใน ในส่วนนั้น มายเลิฟเจ อาจจะพูดแล้วงงนะคะ ก็คือคนไทยได้ร่ำเรียนทุกภาษานั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่าคนไหนจะเรียนภาษาอะไร คนนี้เรียนอังกฤษ คนโน้นเรียนเยอรมัน คนนั้นเรียนสเปน คนโน้นเรียนโปรตุเกส คนนี้เรียนนะคะ ลาว เรียนเขมร เรียนฟิลิปปินส์ อะไร ฟิลิปปินส์ก็พูด อังกฤษเนาะจากเป็นเมืองขึ้นของอเมริกานั่นแหละค่ะเนาะ เราก็พูดทั้งจีนทั้ง รัสเซียทั้ง โอ้ประเทศไทยพูดได้นะคะทุกทุกประเทศนั่นแหละ มันมีภาษาหากคนนี้พูดไม่ได้ก็จะมีอีกคนที่พูดได้นั่นแหละค่ะเนาะ ปัจจุบันโลกมันเปิดกว้างให้คนได้ร่ำเรียนทุกภาษาแล้วล่ะค่ะอยู่ที่ว่าหัวสมองของแต่ละคนจะไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็อย่าดูถูกกันเลยเรื่องภาษาเนาะนะคะหากคุณไม่ชอบไม่พอใจก็ ไม่จำเป็นที่จะมาดูถูกคนไทยแค่คุณไม่เข้ามาวุ่นวายกับประเทศไทยเท่านั้นคนไทยเขาก็ภูมิใจแล้วในเมื่อคุณไม่อยากมาเที่ยว ไม่ชอบ หรือไม่ถูกใจคนไทยก็แค่ไม่เข้ามาเท่านั้นแหละค่ะ เราก็ไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้วเพราะคนไทยไม่ชอบ ไปทะเลาะกับใครก่อน นอกจากจะมีคนมาทำให้คนไทย นะคะไม่พอใจนั่นแหละคนไทยถึงจะรวมกลุ่มกัน ตอบโต้ ทางสื่อโซเชียลนี่แหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากคนไทยทุกคนเนาะ ช่วยกันนะคะ รักและหวงแหนบ้านเกิดเมืองนอนของเราเนี่ยค่ะภาษาของเราก็เป็นภาษาที่ฝรั่งมากๆหลายๆท่านหันมาเรียนภาษาไทยกันมากขึ้นใช่ไหมคะทุกคนแล้วฝรั่งหลายๆคนก็หันมาพูดภาษาไทยกับคนไทยแล้วสมัยก่อนมีแต่คนไทยหัดเรียนภาษาบ้านเขาเพื่อที่จะพูดสื่อสารให้เขารู้เรื่องแต่ปัจจุบันฝรั่ง มาหันมาเรียนภาษาไทย เพื่อที่จะพูดกับคนไทยให้รู้เรื่องนั่นแหละค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะทีมไทยแลนด์นะคะ